กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight of Star และมาอยู่ในเกมของ Steel and Flesh นะครับและวันนี้เรามี challenge เล็กๆน้อยๆจากช่องเรานะครับก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อผม vs ชาวบ้าน 100 คนนะครับ <laughs> เป็น challenge ที่ดูคุ้นๆนะครับแต่ว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยผมเคยทำไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เลยอยากจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยคิดว่า NPC หรือว่าบอทในเกมนี้เนี่ยมีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้นหรือว่า damage แรงขึ้นไหมนั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้ามันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปชมคลิปกันเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์ว่าผมจะสู้ชาวบ้าน100คนได้ไหมหรือชาวบ้าน100คนจะลุมกระทืบผมตายนั่นเองนะครับโอเค here we go
5 minutes later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาเลือกตัวละครอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ผมเลือกตัวละครนี้นะครับ เพราะว่ามันดูเท่ดีและดูมีสไตล์นะครับ ก็คิดว่าประมาณนั้นนะ <laughs> แล้วก็นะครับชาวบ้านที่ผมเลือกมาเนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดานะครับ เป็นชาวบ้านขี่ม้านั่นเองนะครับ จาก challenge ปีที่แล้วเนี่ยเราสู้กับชาวบ้านนะครับที่ เป็นทหารราบนะครับ มันก็อาจจะดู easy อะไรเกินไปนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะเอาลองแบบเป็นทหารม้ามาสู้กับเราดูนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าศึกครั้งนี้ผมจะชนะได้หรือเปล่านะครับ โอเค here we go มาแล้วไอ้หนุ่มโอ้ อันนี้หอกไหมเนี่ย น่าจะไม่ใช่นะครับ ไป let's go รอฝั่งนู้น spawn ให้หมดก่อนนะครับ ไกลไม่เอ่ยจากที่เรา มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้ยไปนึง โอ้วุ่นวายมาก เช็ด ติดกันเองสินะ โอ้ย ไม่ไหวแป๊บนึงวินหัว นะคนมันเยอะมากอะ มาเซมาเซ นายจริงก็มาเลยไอ้น้อง กูตีไม่โดนสักตัวเลยอะ โอ้ยตีไม่โดนตีลำบากมากนะครับขี่ม้าเนี่ย ล็อกเป้าหน่อยวะ แตกหนึ่ง โอ้ damage 3อ่ะไม่ใช่ damage 1นะครับ ไม่ตายด้วยโอ้ย สุโขย โอ้ยตีโดนกูหมดเลย โอเคล็อกเป้าไม่น่า work นะครับ นี่ไง ตีโดนว่าแต่ตีไม่ตายนะครับประเด็น โอ้ยทำไมพวกท่านตีโดนผมหมดเลย นี่ไง83เฮ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดน ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย โอ้เชิด โอ้ ตายหนึ่ง ผมว่าผมเล่นหอกดีกว่าวะมา Come on bro นี่ไง ผมเล่นล็อกเป้าดีกว่านะครับถ้าผมเล่นหอก โอ้เชิด นี่ไง โดนหอก เฮ้ยไม่โดนไม่ด่ามาตีกันอะเมื่อกี้ อุ้ย พี่ชาย my bro ตกม้าไปดี ไม่โดน เฮ้ย ตายหนึ่ง โอ้ ตาย ให้ตายเถอะ เฮ้ยไม่โดนหาย มา เฮ้ย โอ้ยดาบตีกันอีกแล้ว มาดิ มาเลยสหาย อุ้ยไม่โดน โอ้ มาดิ เพื่อความมัน มา โอ้โดนอ่ะแต่ไม่ตายนะครับ มาดิ ตามมาอีกเร็ว นั่นแหละ พอดีครับมาของพวกเขาไม่ได้เร็วเท่าของเรานะครับ โดน เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย โอ้ยตีโดนกูทุก นี่ไงมึง เฮ้ย รู้งี้ผมน่าจะธนูมานะแต่ว่ามันดูโกงเกินไปนะครับ โห อาวุธเราตีช้ามาก ตายหนึ่ง เฮ้ย ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะเมื่อกี้ มาเอ็มพอยเลอร์ ตายซะ ตีอะไรฮะพี่ชาย นี่ไง ตี เฮ้ย สวย เฮ้ยโอเคสวย โห ทำไมพี่ชายตีโดนอาวุธของข้าพเจ้าได้ <laughs> สวัสดี รู้สึกได้ใจ โอ้โหโอ้แล้วโล่แตก ชิบหายแล้วโอเคได้อยู่ โอเคสวย มาแล้วกันนะตัวเนี้ย ท่านคิดจะแทงผู้ใด โอ้ ยใครอยากเข้ามาใกล้ โอเคกันได้อยู่ โอเค ลิงคนตัวโดนม้ามา พี่ชายกำลังเผลอ โอเคพี่ชายรอดไป <laughs> ผมตีไม่ถึง เฮ้ยมีคนเดินพื้นด้วยว่ะ ผมแทงม้าไปหลายคนนะครับ โอ้ ไม้บลาเดอร์ตามไม่หยุดเลยเว้ย วิ่งไปอาชาในของข้า ไม่ไง เฮ้ย โอเคสวยการทันนะเมื่อกี้ โอ้เฉียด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  เล่นลำบากมากเลย เล่น first person เล่น AP ดีกว่า นี่ไง โอเคสวย My Brother การทัน นี่ไง อุ๊ยโอเคสวย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เหลือ40นะครับ ได้อยู่ โคตรมัน นี่ไง brother ไม่ยอมตีผม นี่ไง นี่ไง เอ้ยไม่โดน เอ้ยขอมานะครับ เมื่อกี้มันได้ทั้งคนได้ทั้งมานะที่ผมแทงเมื่อกี้ นี่ไง ไอ้โอ้ brother สกัดหอกของฉันได้เหรอ แต่ถ้าเป็นนี่ล่ะ โอ้เชิด โอ้ทำไมผมตีไม่โดนสักทีเมื่อใช้นี่ นี่สิ โหโคตรเอา เฮ้ยไม่ถึง โอ้เชิด ใช่ เฮ้ย โหโคตรเอา มาดิ พี่ชาย สู้พระ ใคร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 นั่นใคร นั่นใคร นั่นใครจ๊ะ เฮ้ยพี่ชาย มาสู้ข้า ไม่ตายอีก เว้ยชิบหาย อย่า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  โอ้เลี้ยวยากมากเลยอะโอเค เฮ้ย แตก ได้เวลาแล้ว ที่อ้ายจะเสพบรรยากาศ มา อืม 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 อืมโอ้ย ใกล้ไม่ได้ อย่ามาใกล้ไอ้ไม่ชอบ มา hitbox บนหัวเอาไงอะฮะ โอ้ย นี่ไง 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 มา หมัดโคตรแรงเฮ้ย เฮ้ยอัปคัต เฮ้ย นี่ไงมาดิอัปคัตนะ บอกก่อน <laughs> นี่ไง โอ้ศึกไม่ยากนะครับ แต่คนมันเยอะมันกินเวลานานมาก โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับศึก ผมหนึ่งคนนะครับ vs ชาวบ้าน100คนนะครับเป็นอีเวนต์ขี่ม้าเล็กๆของเรานะครับก็อยากจะรู้ว่าการสู้บนหลังม้านี่เป็นยังไงนะครับเมื่อผม มีแค่คนเดียวนะครับในทีมก็สนุกนะครับก็เป็นไงบ้างครับกับคลิปในวันนี้นะครับหวังว่า จะถูกใจน้องๆทุกคนนะครับก็ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะจ๊ะโอเคไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ผมอานนท์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า